สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์ขนาดเล็กยอดนิยม ที่อยู่ในใจใครหลายคนมาอย่างยาวนานกับโฉมใหม่ล่าสุดของ Suzuki Swift ปี สองพันยี่สิบห้า รถยนต์แฮชแบ็กขวัญใจคนเมืองที่กลับมาอีกครั้ง พร้อมความสดใหม่ ทั้งดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะที่ยกระดับขึ้นไปอีกขั้น จะน่าสนใจแค่ไหนไป ชมกันเลยครับ เริ่มกันที่ภายนอกก่อนเลยนะครับ Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า มาในรูปลักษณ์ที่โดดเด่น ทันสมัยกว่าเดิมเส้นสายของตัวถังดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าถูกปรับดีไซน์ใหม่ ให้มีความสปอร์ตและหรูหราไปพร้อมกันไฟหน้าแบบเลดทรงใหม่ เพิ่มความดุดันในแบบพรีเมียมพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัย ขณะขับขี่ในช่วงกลางวันไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ก็ โดดเด่นไม่แพ้กันนอให้ความรู้สึกคล่องตัวและทันสมัย สมกับเป็นรถที่เกิดมาเพื่อเมืองหลวง และวิถีชีวิตแบบคนรุ่นใหม่ล้ออัลลอยลายใหม่ ขนาด สิบหก นิ้วก็ช่วยเติมเต็มภาพลักษณ์ความสปอร์ตให้กับตัวรถได้อย่างลงตัว ส่วนมิติตัวรถนั้นยังคงขนาดที่กระทัดรัดเหมาะกับการใช้งานในเมืองเป็นหลัก ทำให้การจอดรถในที่แคบหรือซอกซอยต่างๆ เป็นเรื่องที่ง่ายดายและยังคงความคล่องตัวสูง ซึ่งเป็นจุดเด่น ที่ทำให้หลายคนหลงรัก Swift มาตลอด พูดถึงสมรรถนะกันบ้าง Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า มา พร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สามสูบขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร ตัวเจ็ดรุ่นใหม่ล่าสุด ที่ได้รับการปรับปรุงให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น แต่ยังคงแรงบิดที่ดีเยี่ยม ให้กำลังงอสูงสุด ประมาณ แปดสิบสอง แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด นิวตันเมตร และมาพร้อมระบบไมล์ไฮบริดที่ช่วยในการเร่งแซง และลดการใช้เชื้อเพลิงในขณะขับขี่ในเมือง โดยเฉพาะเวลาเร่งออกตัวจากสัญญาณไฟแดงหรือเร่งแซงในจังหวะกระชั้นชิด ซึ่งระบบนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจมากขึ้น แต่ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย ระบบส่งกำลังของ Swift รุ่นใหม่นี้เป็นแบบเกียร์ ซี วี ที ที่ปรับเซตมาอย่างดีทำให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันการควบคุมพวงมาลัยก็เบาและแม่นยำ ตอบสนองได้ดีทั้งในเมืองและนอกเมืองเรียกได้ว่าขับขี่ได้สนุกและมั่นใจในทุกเส้นทาง เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารความประทับใจ ยังไม่หมดแค่นั้น Swift สองพันยี่สิบห้า ยังคงความทันสมัย และเรียบง่ายในแบบที่แฟนๆ คุ้นเคย แต่ได้มีการอัปเกรดวัสดุและดีไซน์ ให้ดูพรีเมียมมากขึ้นแผงคอนโซลหน้าถูกออกแบบใหม่ พร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาด เก้า นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดายเบาะนั่งให้สัมผัสนุ่มสบายและมีพื้นที่รองรับผู้โดยสารได้ถึง ห้า คนอย่างพอดี ไม่อึดอัดพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ถูกออกแบบ ให้ใช้งานได้อย่างคุ้มค่า เรียกได้ว่าเล็กนอกใหญ่ในจริง ฮ่าฮ่า ระบบเทคโนโลยีความปลอดภัยก็จัดเต็มไม่แพ้กัน Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับระบบความปลอดภัย Suzuki Safety Support ที่รวมเอาระบบช่วยเหลือต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การขับขี่ และจอดรถเป็นเรื่องง่าย และปลอดภัยมาก ยิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส และระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี มาให้ครบถ้วน ในเรื่องของราคานั้น Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หกแสนสองหมื่น บาท ไปจนถึงรุ่นท็อปที่ราคาใกล้เคียง เจ็ดแสน บาท ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งที่ได้ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีความปลอดภัยความประหยัดน้ำมัน และความสนุกในการขับขี่ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับรถในกลุ่ม บี เอส อี จี เอ็ม อี เอ็น ที แล้วถ้าเทียบกับคู่แข่งในตลาดเช่น Toyota Yaris หรือ Honda City Hatchback ก็ต้องบอกว่า Swift ยังคงโดดเด่นในเรื่องของความคล่องตัวและความสนุกในการขับขี่มากกว่าด้วยตัวถังที่เบาระบบ Mild Hybrid ที่ช่วยประหยัดน้ำมันได้ดีจริงๆ และการควบคุมที่ตอบสนองไวกว่าส่วน Honda City อาจจะได้เปรียบในเรื่องของขนาดห้องโดยสารที่กว้างกว่าเล็กน้อย และเครื่องยนต์เทอร์โบที่แรงกว่าแต่ก็แลกมากับราคาที่สูงขึ้น ขณะที่ Toyota Yaris ก็เป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจในเรื่องของความทนทานและบริการหลังการขายที่เข้าถึงง่าย แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มองหารถเล็กขับง่ายประหยัดน้ำมันดีไซน์ ทันสมัย มีความสนุกในการขับขี่ และมีเทคโนโลยีครบครันในราคาที่จับต้องได้ Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่น่าสนใจไม่น้อยเลยขอรับสุดท้ายนี้ Swift สองพันยี่สิบห้า คืออีกก้าวของรถเล็กจาก Suzuki ที่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นรถยนต์ที่ขับสนุกประหยัดจริง ได้อย่างเต็มเปี่ยมพร้อมปรับตัวให้ทันยุคสมัย ด้วยเทคโนโลยีใหม่ และความใส่ใจในรายละเอียดต่างๆ ทั้งภายนอกและภายในสำหรับใครที่กำลังมองหารถขนาดเล็กคุณภาพดีราคาคุ้มค่า และใช้งานง่าย ในทุกวัน Swift รุ่นใหม่นี้น่าจะตอบโจทย์คุณได้อย่างแน่นอน ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้า เราจะพาไปดูรถรุ่นใหม่ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายสำหรับวันนี้สวัสดีครับ